ก่อนมาเรียนก็มีความรู้มาก็ประมาณสัก 5 หลังจากได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลา 4 วันที่ผ่านมาก็ได้ประมาณอยู่ที่ 9 หรือ 10 เลย ถ้าเป็นไปได้ก็จะแนะนำน้องๆข้างหลังให้มาเรียนที่นี่หรือมาทดสอบในศูนย์ฝึกของตรงนี้ด้วยนะคะ
ก็ได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ภาคปฏิบัติมาก เพราะว่าปกติไอติมอ่ะก็ลงบ่อบำบัดอยู่กับทีมปฏิบัติงานอยู่ละ ก็อันเนี้ยจะนำไปสานต่อในการใช้ในการทำงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะเจ้า
ในนามของการเป็น safety ที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้รับเหมาจะเข้าไปดูในส่วนของงานในที่อับอากาศก็คือบ่อบำบัดของเราอยู่แล้วนะคะ มาฝึกอบรมเพื่อกลับไปเป็นผู้อนุญาตนะคะ ก่อนการอบรมนะคะ ก็ให้ตัวเองอยู่ที่ 7 ค่ะ พอหลังอบรมเนี่ยก็ให้ตัวเอง 10 เลยนะคะ เพราะว่าเรียนภาคปฏิบัติค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้รู้อะไรมากมายค่ะ
สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือทำให้เราตระหนักว่าในการทำแผนช่วยเหลือต่างๆ เพราะว่าคนงานเราที่ลงไปทำงานก็คือความปลอดภัยของเขาแล้วก็ชีวิตของเขาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อุปกรณ์ต่างๆ ก็คือครบครันแล้วก็ได้ทำให้เราลองใช้ได้ทุกอย่างค่ะ แล้วก็คะแนนก็คือก่อนอบรมให้ตัวเอง 5 ค่ะ หลังอบรมก็ 9 ค่ะ